ไปเรียนไปไปเรียนไป ครับสบายดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยุ้ยรถไถเมืองช้างครับผม กะ กลับมาจาก สามเขาให้ข้าเจ้าครับผมวานสอมครับ วานสอมเขาให้ข้าเจ้านะครับกลับเข้ามากะล้างไว้นะครับผม นี่ครับสุเศร้าสุแรงครับ นี่ครับ กลับเข้ามากับมาล้างไว้แบบนี้นะครับ ก็คือสิบ่ปล่อยให้มันดินโอบไว้นะครับผม เพื่อมีจุดน้ำมันหัวน้ำมันซึมเข้าจะสิได้ service หรือว่าซ่อมแก้ไขได้ท่วงทีครับผม นะครับ เฮ็ดมาน้อยมาหลายก็ล้างคือเก่าครับ นี่ครับ เช้าก็ไปปั่นมาประมาณ สี่ห้าไร่นี่นะครับผม พอได้ค่าปลาทูอยู่ครับช่วงนี้ เอาออกมาอย่าง ครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับผมทางช่อง ยุ้ยรถไถเมืองช้างหรือว่าทางเพจยุ้ยรถไถเมืองช้างครับผม นี่ครับผมเข้ามาก็ล้างคือเก่าครับผม ก็ พอมีเวลาก็ล้างไว้ครับผม เพื่อเพราะช่วงนี้มันเป็นงาน หน้างานซ่อม ซ่อมหรือว่า สามนะครับเพราะเราบ่ได้เฮ็ดงานเป็นหน้า กับบางเทื่อก็มือสองมือจะได้ออกหรือว่าออกซุมื้อนะครับผมแต่ว่าช่วงว่างหันก็ได้ออกซุมื้ออยู่นะครับ ซึ่งอาจจะได้หยุดมื้ออื่นคือสิบ่มีนะครับเพราะบ่ทันมีคนมาบอก แต่ในช่วงที่เรามีเวลาล้างเราก็ล้างไว้ครับผม เพื่อมันมีจุด รั่วซึมหม้องไหนครับตามพวกนี่ครับ ท้องอ่าง เพื่อสกีขาดครับ เพื่อสกีมันขาดหรือว่าท้องอ่างมันขาดครับมันก็สิได้เห็นน้ำมันรั่วซึมออกมาครับผม น้ำมันก็สิได้รั่วซึมออกมาเราก็สิเห็นนะครับผม เราก็สิได้เห็นนะครับ จ้า ดึงออกมาหยัง นี่ครับเกินมีจุดรั่วซึมนะครับตามพวกตะเข็บ นี่ครับไอ้แผ่นล่างนะครับเนี่ย ที่เราต้องเบิ่งเป็นประจำนะครับ คือว่ามีเวลาก็ล้างครับ แต่ว่าพวกใบพวกนี้เราก็บ่ต้องไปล้างมันนะครับเราล้างเฉพาะชุดบนนะครับ ตาม ตีนล้อนะครับที่เราต้องล้างออก ผมก็สิล้างประจำนะครับจะมีเวลานะครับถ้างานมาต่อเนื่อง ถามว่างานต่อเนื่องล้างบ่ ถ้าเกิดว่างานต่อเนื่องก็บ่ล้างครับผม มีงานต่อเนื่องหรือว่า ได้ออกเฮ็ดงานซุมื้อนะครับบ่ได้นี่ก็ เราก็ล้างแต่จุดไหนมันสำคัญ นะครับผมจุดไหนที่ว่ามันสำคัญที่ว่า เป็นจุดน้ำมันหัวหัวซึมได้นะครับผมตามพวก พวกซีลล้อนะครับผมซีลล้อ ล้อหน้า แล้วก็พวกนี่ครับสลักใบมีดครับผม นี่เราต้องล้างอยู่ตลอดประจำนะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดเราบ่ล้าง ดินมันก็สิเข้าไปอุดตันนะครับผม แล้วก็เฮ็ดให้ สลักถอดบ่ออกนะครับผม แต่ว่าก็แล้วแต่ คนนะครับผมลางคนเพิ่นก็ล้างลางคนเพิ่นก็บ่ล้างแต่ว่าผมนี่ คือว่าเป็นกิจวัตรประจำวันเลยนะครับ ถ้าเฮ็ดงานมานะครับผม ตามพวกชิ้นหรือว่า พวกสลักพวกนี้นะครับนี่สลักผมก็ใส่ กับยางผ้าใบหกล้อ กันดินมันลงไปน้ำหูนะครับนี่ใส่ไปประมาณนี้ครับผมนี่แหละ ใส่กันไว้นะครับว่าให้ทราย มือทรายละเอียดนะครับมันหลดไหลลงไปได้นะครับนี่ประมาณนี้ ก็สิล้างไว้ หลายหลายท่านหลายคนก็จะคิดว่า ล้างให้ยังเสมอครับงานบ่ทันจบเปลืองน้ำนะครับผม มันเปลืองก็จริงนะครับผม เปลืองก็จริง แต่ว่ามันก็ เวลารถเฮาสึกหรอ เวลารถเฮาสึกหรอก็เฮาก็สิ เห็นนะครับผม นี่ครับจุดรั่วซึมนะครับตามจุดนี่ สิ้นพวกกระบอกนี่ครับนี่ตัวสำคัญนะครับนี่ตัวนี้สำคัญเลยนะครับนี่ พวกสิ้นกระบอกเลี้ยวนะครับผม ถ้ามันมีดินอุดตันอยู่ในนี้หลายนะครับมันจะเฮ็ดให้กระบอกตัวนี้เป็นตาหมดนะครับแล้วก็จะเฮ็ดให้สิ้น หัวนะครับผมชุดนี้แพงนะครับนี่ ซ้ายขวานี่ตกไปสองพันกว่านะครับ ชุดสิ้นกระบอกตัวนี้บ่แยกข้างนะครับผมหัวข้างเดียวก็ต้องเปลี่ยนสองนะครับ ผมเจอมาแล้วนะครับผม แม่นเขาอยู่หัวข้างเดียวเขาบ่ขายแยกครับ เขาขายสองฝั่งคือเก่านะครับเขาก็ต้อง ต้องได้ซื้อสองคือเก่าครับผมนี่คือข้อเสียนะครับผม ถ้าเกิดว่าเขาบ่มันเบิ่งมันขีดน้ำบอกนะครับผมเรื่องน้ำแน่บ่เป็นหยังครับแต่ว่าค่าอะไรนี่แพงกว่า ค่าน้ำแน่นอนนะครับผมแต่ละตัว ตามสโลแกนครับผม อยู่ดีกินดีครับตามสโลแกนเขาเลยครับผม ไปเล่นดิน ใต้ผสมดินเหนียวมากครับนี่ แต่ว่ากับจีล่างพ่อ นี่ครับคร่าวๆกับบ่ถือว่า ล่างดีปานไหนครับผม นี่ขีดน้ำออกปกตินะครับตัวไหนออกก็ออกตัวไหนบ่ออกอะ พอมันยังมีงานเหลืออยู่นะครับ ประมาณ บ่เกินสิบห้าเจ้าตามที่เบิ่งๆนะครับผม แต่ว่าก็คือสิเวียนไปอีกมือสองมือพู้นละครับ พอในช่วงที่ว่าเขารองานตัวนั้นเขาก็ล้างตัวนี้รอนะครับผม นี่ครับ เวลามีจุดหัวซึมนะครับตามชิ้น ชิ้นดุมล้อชิ้นข้อตั้งนะครับชิ้นกระบอกเดียวเขาก็จะเห็นนะครับผมพอดีที่เขาเขาล้างดุๆนะครับ แต่ว่าข้อเสียมันก็เปลืองน้ำครับผมก็เปลืองแหน่ธรรมดาครับ มันก็เปลืองแหน่ เปลืองแหน่ไปธรรมดา แต่ว่า เราก็เห็นจุดรั่วซึมของมันครับ ล้างซุมื้อครับ เมียด่าซุมื้อ นี่ครับเป็นปีกรูปครับผม ใส่ปีกส่วนมากข้างขวาก็บ่ค่อยได้ใส่นะครับ เอ้ยข้างซ้ายบ่ค่อยได้ใส่ ใส่แต่ข้างขวาครับ เออ เอามาเล่นอยู่นี่แหล้วมันไปเล่นพุ่นให้หยังคั่น แล้วก็บอกเอาลูกไว้ใส่เสื้อผ้าก่อน ข้างซ้ายบ่ค่อยได้ใส่ปานใดครับใส่แต่ข้างขวา เพราะข้างขวาจะเป็นตัว ข้างที่เก็บงานครับ ข้างซ้ายบ่ค่อยได้ใส่ แต่หลักๆเลยก็มีแต่ข้างขวาครับ สำหรับปีก ปีกก็พับได้สองฝั่งครับ พับได้สองฝั่งครับ นี่ครับลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวยัน เพื่อที่บ่ให้ฝาโรตารี่มันลงลงไปแห้งครับ ประมาณนี้ครับผม การฤดูกาลหน้าฝากติดตามนะครับผมถ้ารอเบิ่งว่ามันสิมี โปรเจกต์หยังต่อไปครับผม นี่ครับนี่ครับตามพวกนี้ครับ เวลาเขาปั่นไปดูครับนี่ไต่ตัวนี้มันจะสอดนะครับนี่ นี่ผมก็ห้องเอาเหล็ก เป็นนั่นเหล็ก เป็นเหล็กเป็นเลสนะครับผมเป็นสเตนเลสแทงนะครับผม นี่ใส่สเตนเลสแทง มาห่อไว้เลยนะครับ ตัวนี้ผมหุ้มไว้เลยนะครับสเตนเลสแทงนะครับ หุ้มไว้เลยนี่ครับก็คือ ข้อดี ว่าเขาล้างซุมือเขาก็ได้เช็คไปนำนะครับ ล้างซุมือเขาก็ได้เช็คไว้พร้อมครับนี่ครับจุดมีจุดรั่วซึมหม่องไหนเนี่ย ครับผม มีจุดรั่วซึมหม่องไหนแน่เขาก็สิได้ service หรือว่า เห็นนะครับ ว่ามันจุดนั้นมัน สำคัญบ่นะสามารถเฮ็ดงานต่อได้บ่นะครับผม แต่เกิดว่าเราบ่ล้างบ่หมั่นสังเกตนะครับผม เราบ่หมั่นล้างเราบ่หมั่นสังเกตนะครับมันก็ จากที่มันจะได้เสียหลักร้อยอาจจะได้เสียหลักพันหรือว่าหลักหมื่นนะครับผม ค่าอะไหล่บ่เท่าไหร่ครับค่าสร้างแพงครับ ค่าอะไหล่บางเที่ยก็อยู่ตัวแต่ว่าค่า ค่าช่างครับ ค่า ค่าช่างเบิดหลายกว่าค่าอะไหล่ครับ มันก็ คือจั่งว่าครับบางเทื่อ เราเฮ็ดบ่เป็นครับ เราซ่อมบ่เป็นเฮ็ดบ่เป็นก็ต้องยอมเสียในจุดนั้นไปนะครับเพราะว่า เราซ่อมบ่เป็นบ่สามารถเฮ็ดเองได้เราก็ต้องเสียให้เพิ่นนะครับ เพิ่นว่าเท่าไหร่ก็ต้องเสียให้เพิ่นนะครับ ว่าพันหนึ่งสองพันก็ต้องจ่ายนะครับเพราะว่าเราเฮ็ดบ่เป็นนะครับ นี่คือข้อเสียหลักๆถ้า เราบ่ค่อยหมั่นดูแลนะครับ เสียค่าน้ำสี่ห้าร้อยแต่ว่าเสียค่าช่างเป็นพันสองพันครับเลือกเอาครับผม ก็สิประมาณนี้นะครับผมเนี่ยผมก็สิล้างจุดไหนมันสำคัญนะครับผม ตามพวกซีลกระบอก ครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็พวกซีลข้อตั้ง ซีลดุมล้อครับก็สิประมาณนี้ครับผม ตัวอื่นก็ บ่เน้นๆปานใดนะครับ ส่ำนี้ก็ แพงแหน่นิดๆหน่อยๆครับผม ประมาณนี้นะครับผม ก็แล้วแต่จะคิดพิจารณาเอาครับผม อันไหนมันสิ ส่งผลเสีย หรือว่าผลดีกว่ากันก็พิจารณาเอาครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ก็ ฝากไปส่ำนี้นะครับผมพ้อกันคลิปหน้าครับผมสำบายดีครับสวัสดีครับ